สวัสดีนะคะท่านผู้ชมนะคะซินแสขอตอบคำถามข้อนี้นะคะที่นะคะแฟนคลับและก็เป็นคำถามที่เห็นหลายๆคนถามมานะคะมีคนถามว่าซินแสขานะคะถ้าเรานอนหรือนั่งนะคะบริเวณห้องที่มีคานหรือมีขื่ออยู่บนหัวเราเนี่ยมันผิดฮวงจุ้ยมากหรอคะแล้วมันไม่ดียังไงทำไมถึงผิดหลักฮวงจุ้ยคะนะคะเดี๋ยวซินแสก็จะมาไขปัญหานะคะว่าทำไมคานพวกนี้มันถึงผิดหลักฮวงจุ้ยแล้วทำไมไม่ควรนอนคะมันมีอาถรรพ์จริงเหรอมันมีผีจริงเหรอหรือมันมีวิญญาณอยู่บนขื่อบนคานจริงเหรอคะนะคะเดี๋ยวซินแสจะตอบให้ฟังค่ะนะคะในเรื่องนะคะของการที่เราเวลาเลือกห้องนอนนะคะหรือจะทำห้องนั่งเล่นหรือห้องใดๆก็ตามนะคะเราควรหลีกเลี่ยงนะคะหลีกเลี่ยงที่เรานะคะจะนั่งหรือนอนบริเวณคานกดทับนะคะหรือบริเวณเหนือหัวเรามีคานหรือมีไม้ คานเนี่ยพาดผ่านนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่า ตรงคานหรือไม้ที่มันพาดผ่านนะคะมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากมีเสาสองเสานะคะที่เขาต้องการต่ออาคารเนี่ยนะคะเขาก็เอาไอ้เสาหรือไอ้คานเนี้ยมาเสริมกันเอาไว้นะคะก็เหมือนกับปากกาอันนี้ถูกป่ะอ่ะเหมือนกับปากกาอันนี้แหละค่ะท่านผู้ชมนะคะสมมุติมีเสาสองเสาที่สร้างมาปุ๊บเราต้องการนะคะสร้างห้องห้องหนึ่งใช่ไหมคะมันก็ต้องมีตัวคานเชื่อมต่อกันให้ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าว่ากันไปนะคะดังนั้นเนี่ยไอ้คานตรงนี้เนี่ยนะคะมันก็เป็นไม้หรือเหล็กนะคะที่เขาค้ำเอาไว้แล้วมันก็ถูกต่อด้วยเสาสองเสานะคะทำไมมันถึงน่ากลัวนะคะทำไมมันถึงไม่ควรนอนบริเวณใต้คานหรือนั่งบริเวณใต้คานสมมติไอ้ปากกาเนี่ยนะคะเป็นคานเนาะนะคะแล้วคนอยู่บริเวณใต้คานหรือนอนใต้คานนะคะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันไม่ค่อยดีไม่ใช่เพราะว่าบนคานเนี้ยนะคะมันมีผีมีวิญญาณเกิดอยู่นะคะแต่มันอันตรายค่ะนะคะถ้าเกิดบ้านสั่นไหวเกิดแผ่นดินไหวหรือเกิด ตะปูที่มันต่อคานน็อตที่มันต่อคานตรงเนี้ยนะคะสองฝั่งมันหลุดมันพังเนี่ยไอ้คานนี้มันก็จะหล่นมาทับเรานะคะดังนั้นนะคะจึงเป็นเหตุนะคะที่บอกว่า ห้ามนอนใต้คานห้ามนอนใต้ขื่อนะคะไม่ใช่พูดผีปีศาจใดๆนอนแล้วฝันร้ายอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะฝันร้ายเกิดจากการคิดมากการจินตนาการหรือภาวะจิตใจของคุณคนนั้นเนี่ยนะกำลังคิดเรื่องที่ไม่ค่อยดีอยู่มันจึงมากระทบกับจิตใจค่ะแต่หลักฮวงจุ้ยคือหลักที่นะคะ ภูมิสถาปัตย์หรือทางวิศวกรทางสถาปนิกเนี่ยมันใช้จริงนะคะหรืองานก่อสร้างในสมัยโบราณมันใช้จริงนะคะถ้าตรงขื่อตรงคานนะคะน็อตเสียหรือเกิดเหตุร้ายแรงที่สุดเลยแผ่นดินไหวเนี่ยไอ้คานเนี่ยร่วงก่อนมันก็จะทับคุณนะคะ นะคะ มันก็จะทับคุณตุยได้นะคะ ดังนั้นนะคะในหลักของฮวงจุ้ยนะคะ การที่เราเลือกบ้านนะคะ หรือเลือกห้องนอน หรือเลือกตำแหน่งการนอนที่ไม่โดนคาน ไม่โดนขื่อ ไม่อยู่ใต้คานใต้ขื่อ นั่นถูกต้องแล้วค่ะนะคะแต่คุณจะรวยหรือไม่นั้น หรือคุณจะปังหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับ mindset connection การคบเพื่อนการวางแผนธุรกิจนะคะ แต่การเลือกบ้านที่ดีและการเลือกฮวงจุ้ยที่ดี ย่อมดีต่อผู้พำนัก ย่อมดีต่อผู้อาศัยนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ ธรรมะเป็นที่สบายนะคะ บุคคลเป็นที่สบาย อาวาสอาคารเป็นที่สบายนะคะ ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่บ้านดีฮวงจุ้ยดีนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมดี ตัวเราก็จะดีไปด้วยดังนั้นนะคะ หลีกเลี่ยงซะนะคะ ถ้าคุณนะคะ นอนใต้ขื่อใต้คานเอาอะไรไปแขวนก็ไม่แก้นะคะนะก็ไปปรับลองใช้ดูค่ะ ดังนั้นอย่าเลือกห้องนั่งเล่นบริเวณใต้คานนะคะ แล้วก็ไม่ควรนอนใต้คานอีกเช่นเดียวกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ และอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ช่องเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งของเรานะคะ ทุกช่องทางเติบโตมากๆ คนถามเยอะมากนะคะ ไม่ว่าช่องใดก็ตามรวมถึงช่องนี้ด้วยเติบโตสุดๆ ซินแสดีใจนะคะ ที่ทุกคนเม้นมาถาม เพราะทุกคำถามที่ทุกคนเม้นนะคะ หรือสิ่งที่ซินแสอยากรู้นำมาเสนอก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืม Subscribe ตามกันมานะคะสวัสดีค่ะ